พี่น้องสีชมพูจ้าปุ๊ มันก็งามแท้ นี่ก็สีส้ม หอมหอม พุ่นนะ เอาดอกมันไปเฮ็ดซ่าพี่น้องจ้า ไปเฮ็ดน้ำหอม พี่น้องจ้าบานแล้วอาทิตย์นี้วันจันทร์บางหันมายังบ่บานจ้า แดดออกดีพี่น้องพุ่นนะ อุ้ย เต็มเลยจ้า สีชมพู อันนี้ก็จักดอกอีหยังดอกไม้ป่านี่จ้า ดอกอีหยังกับ ออกแข่งกันเลยจ้าย่ำนี่ พี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่งจ้า อันนี้เครื่องสวนผุนเครื่องสวนอยู่ผุนจ้า หมุนกล่องให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเครื่องสวนอยู่ทางพี่จ้า นี่คือริมน้ำ นี่ก็คือสีแดงจ้าจุดกลางนี่คือสีแดง ครับดอกไม้นี่สีชมพูโอ้พี่น้องจ้า ของหลังบ้านพี่น้องจ้า อืมอันนี้ก็คือกุหลาบนี่จ้า อุ้ยพุ่น ตอนนี้สูงท่วมหัวพี่น้อง ปีกายนี่ก็ยังมาสูงทำซ้ำนี่จ้า ป้าดปีนี้ ยังบานบ่เบิดได้จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ จูมเต็มหนึ่งจ้ะ เสียงโหดน้ำ ให้น้ำดอกไม้พี่น้องจ้ะ โอ้ยงามได้งามดีจ้ะ เอากุหลาบมาฝากพี่น้องจ้ามื้อนี้นะงามคักงามแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ วันจันทร์มาหันมากก็ยังบ่บานจ้าบานบ่เบิด วันนี้บานพี่น้องพูดดอกจูม เดี๋ยวบ่เห็นหน้ากันเลยบาทนี่ พี่น้องจ้า ตรงนี้สีแดงจ้า พุ่นโกหมึกเดือพี่น้อง หมากเต็มหนึ่งจ้ะ โอ้พี่น้องจ้า เบิ่งจุดศูนย์กลาง สีแดง ทางยางกับเรือเลยจ้ะพี่น้องจ้า โพดโพ นี่ก็ล่องนี่ก็บ่เห็นแล้วจ้า พุ่น โอ้ยลม